สำหรับพลาสม่าของใครตัดเหล็กและมีอาการแบบนี้ครับ ไฟมาบ้างไม่มาบ้าง ตัดเหล็กก็ไม่ขาด เดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มาครับ ไฟมาบางทีก็ไม่มา เนี่ย ประมาณนี้ มันแก้ไขได้ในคลิปครับ ดูเลยครับ วิธีการเปลี่ยนหัวพลาสม่านิดเดียว ก็สามารถใช้งานต่อได้อย่างสวยงามเลยครับ ไปดูกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการถอดหัวพลาสม่า เวลาตัดแล้วมันมีแต่ลมออกแต่ไม่มีไฟ บางทีมีไฟแต่ไม่มีลม แต่ส่วนใหญ่จะมีลมและไม่มีไฟ ว่าเกิดอะไรขึ้น เราลองถอดดู แต่ก่อนถอดก็อย่าลืมไปปิดสวิตช์ให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเรา แต่ถ้าเป็นช่างแล้วก็หรือว่าคนที่เขาจะรู้ว่าไม่ต้องปิดก็ได้ครับ แต่สำหรับทีมงานช่างเล็กเราก็ปลอดภัยไว้ก่อนครับ ทุกครั้งที่ทำงานเกี่ยวกับฟืนไฟต้องปิดสวิตช์ให้เรียบร้อยก่อนครับ มาถอดดูครับ อันนี้มันใช้มือหมุนได้ อันนี้ก็คือจะเป็นอุปกรณ์สำหรับหัวพลาสม่า เวลาเป่าไปมันก็จะมีแต่ลมออก แต่ไม่มีไฟ หรือบางทีมีทั้งลมและไฟแต่เป่าไม่ขาด อาการก็จะเป็นแบบนั้น เราก็จะมาถอดดูข้างในนี้ว่ามันหลวมไหม นี่ครับถอดออกมาเลย นี่คือหัวมัน หัวมันก็ถอดได้นะครับเนี่ย ถอดได้เปลี่ยนได้ แต่เราจะดูตัวหลักก่อนคือตัวนี้ ข้างในหน้าตาเป็นแบบนี้ ตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไป ตัวใหม่ก็เป็นแบบหน้าตาแบบนี้ เหมือนกันแล้วครับ เนี่ยใส่เข้าไป นี่เลย พยายามหมุนให้แน่นนะ อย่าหมุนหลวมนะ ถ้ามันหลวมมันจะแกว่งพอจะแกว่งมันจะไม่ตัดท่อไม่ค่อยขาด ตามด้วยตัวนี้ แล้วก็ตามด้วยฝา ตัวนี้ เป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็ตัวปิดท้ายคือตัวนี้ นี่ครับ หมุนให้ตึงๆแน่นๆประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะลองเปิดสวิตช์ตัดดู เมื่อกี้ตัดมันก็จะมีแต่ไฟนิดๆหน่อยๆแล้วก็มีลมออกมา นี่เราก็ไปเดินไปเปิดสวิตช์มา มาดู พอเปลี่ยนไปแล้วเป็นไง เห็นไหมท่านผู้ชม แรงดีลมดี ลมก็จะแรงขึ้นไฟก็จะแรงขึ้น แค่นี้ครับก็จะประมาณนี้สำหรับการทำความสะอาดหัวพลาสม่าแล้วมันก็จะตัดได้ ดีและ ลมแรงไฟแรงเหมือนเดิมครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเราทำสะอาดหัวหรือว่าเราเปลี่ยนหัวก็ได้ครับท่านผู้ชม เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ